โรงแรมเดอะลิช เจ้าของชื่อกาเซีย ฉายาเดอะไดมอนด์
นักธุรกิจชาวแอฟริกาใต้
อืมใช่เป็นเจ้าของบ่อนสองแห่ง ในประเทศเพื่อนบ้านน่ะ ไอ้พวกสีเทาเข้มอย่างเงี้ยชื่อเสียงพอตัว คือผมเคยเจอพวกเขาที่ลาสเวกัส
ข้อมูลแน่นเว้ย
หรือว่าเขาจะเป็นคนวงการอีกคน
ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่า เราไม่เคยมีความขัดแย้งกันเลย ผมว่าลุงวัฒนาน่าจะนัดใครบางคนที่เนี่ย
เฮ้ย เป้าหมายเคลื่อนที่แล้ว
งั้นเราต้องรีบตามไปนะคะเดี๋ยวจะคลาดกัน
เฮ้ย ฉันเป็นโปรแกรมเมอร์
กูไม่ on field นะเว้ย กูไม่ไป
กูไม่ไป
อ่ะ แล้วจะให้กูไปเหรอ
งั้นฉัดไปเองค่ะ
เดี๋ยว มันเสี่ยงนะ
แต่ในสถานการณ์เนี้ยฉัดเหมาะสมที่สุดนะคะ
ถ้าผมไม่อยากเสีย คนที่ผมรักไปอีกอะดิ
ไปแล้ว
คุณวัฒนากูไปไกลแล้วมั้ง
ไปแล้ว
คอยบอกทางให้ด้วยนะ
Yes ma'am.
เดี๋ยวผมจะระวังหลังให้คุณเองครับคุณฉัตร
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันจะใช้ AirPods ของคุณจ๊อบหลังจากเข้าไปในนั้นนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะดูแลคุณเอง
ผมรักคุณที่สุดเลยครับ
ตลกมากเลยใช่ไหม ฮะ นี่ไหนบอกว่าจะระวังหลังให้เขาไง
Yes sir.